เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาสุ่มตัวขุมของถังลับกันนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ จริงๆแล้วขุมถังลับเนี่ยเข้ามาพร้อมกิจกรรมตัวตู้อาวุธลับเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกๆนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยชอบครับ ชอบสุ่มวันสุดท้ายเนี่ยครับ เหลือ 7 ชั่วโมงนะ วันสุดท้ายนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าของดีออกแน่นอนนะครับ จริงหรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเค มาดูที่ค่าโชคก่อนครับ ค่าโชคเนี่ย ก็การันตีอยู่ที่ 200 ครับในรอบแรกครับ รอบต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 300 ครับ โอเค อ๋อ สองครั้งแรกครับ 200 ครับ แล้วก็ครั้งที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ย 300 ครับ แล้วก็มีขุม ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือขุมถังลับด้วยนะครับ ที่มีอยู่ในนี้ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นขุมตัวละคร SR ทั่วๆไปเลยครับ ยกเว้น ม้าน้ำครับที่ยังไม่มี ที่เหลือก็น่าจะมีเกือบๆครบเลยนะ แล้วก็ ไพ่ภู โอกาสออกครับ SNR โอกาสออก 3.67 ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ผมน่าจะสุ่มประมาณ 200 นะ คลิปนี้ เพราะว่าขุมถังลับเนี่ย มันสามารถ drop จากไอตัว ตู้ปกติได้ด้วยครับ มันจะมีอยู่นะ ขุมถังลับนี่นะครับ มีเหมือนกัน ฉะนั้นก็ อาจจะกดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องดองตัวธงเนี่ยเอาไว้สุ่มในตู้อื่นที่มันจำเป็นด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย มาครับ 10 โลแรก ฮึบ เปิดเลยแล้วกัน โอ้โห ยังไม่มา ชิวๆครับตู้นี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 30 เงียบกริบเลยเนี่ยนะ เอาจริงดิ มันต้องมาแล้วครับ มาถังลับมาเลย อันนี้ขอเป็นแบบถังลับเลยได้ไหม โอ้โหอาอิน เฮ้ยแต่อาอินนี่ใหม่ด้วยนะ ยังไม่เคยได้เลยนะเนี่ย ก็โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้อัพได้ ไปต่อ อุ้ยได้อีกแล้ว ถังลับมาแล้วครับรอบนี้แน่นอน โอเค นั่นไงหมาลม แล้วก็ขุมถังลับเนี่ยคือมันมีประโยชน์นะครับ ใครที่เล่นตัวอาวุธลับนะครับ ผมแนะนำว่าให้สุ่มไว้นะกับขุมนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปกดนอกตู้เนี่ย โอกาสออกก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่ามันออกค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นกดในตู้ไว้เนี่ยจะดีที่สุดเลยครับ ถ้าใครที่ต้องการใช้นะครับ กดไว้เลย โอ้โห อันนี้ก็เกลือนะ ออกหน่อยได้ไหมอ่ะ ถังลับ ขอแบบไม่ถึงการันตีได้ไหมฮะ ไอ้ตู้เนี้ย <laughs> ผมไม่เคยแบบว่าออกตัวละครตามตู้ครับ เฉพาะตู้ขุมนะ ยังไม่เคยแบบออกก่อนการันตีเลย <laughs> ไอ้ตู้เนี้ย ส่วนใหญ่ก็แบบว่าจะการันตี200ตลอด อ่ะ รอบนี้มาลุ้นกัน ผมว่าต้องมาแล้วล่ะ แน่ๆเลยครับ ถังลับไป โอ้โห ถังซาน ไม่ใช่ดิ คนละถังกัน <laughs> อันนี้มันถังหญ้าครับ คืออยากได้ถังลับอะครับ ไม่ใช่ถังหญ้า ต่อเลยแล้วกัน อุ๊ย มาอีกแล้ว โอเค ถือว่ามาถี่อยู่นะ ใช้ได้ นี่แหละครับ สุ่มวันสุดท้ายมันดีอย่างนี้นี่เอง โอเค มาไหม โอ้โห โอเค ตอนนี้100หมดไปแล้วนะครับ100ไป ต่ออีก100แล้วกัน โอ้โห ข้ามเลยครับ มาแนวนี้ ตู้นี้นี่คือถือว่าได้ตัวเงินยมโลกนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะ อ่ะ 40,000 ใครที่ขาดเงินนี่ ตู้นี้นี่คือแบบคุ้มค่าครับ โอ้โห เกลือ กดต่อเนื่อง อีกทีนึง เอ้ย ถังซานย่าอีกแล้ว ออกยากออกเย็น การันตีอีกแล้วแน่ๆครับ เนี่ย เกมจ้องจะแบบว่าจะการันตีผมอีกแล้ว <laughs> ขุมนี่มันก็ยากเกินไปหรือเปล่าครับ โอเค มาแล้วครับ ถังลับแน่นอนครับ รอบนี้ มา อาอิน มาเบิ้ลเลยว่ะ โอ้ย180มาก่อนได้ไหม ตอนนี้คือ ค่าโชคแบบว่า 180ยังไม่มา โอเค รอบหน้าการันตีแล้วครับ อ่ะมาแน่นอนครับถังลับรอบนี้ เรียบร้อยแล้วมาอันเดียวด้วย รอบนี้มันออกแบบ ทีละ1ทอง1ทอง1ทองนี่ไงการันตี ชัวร์ โอเคครับ ได้มาแล้ว1อันแล้วก็ มาเดี๋ยวผมจะกดเพิ่มอีก10ครั้งนะครับ อันนี้ขอเลยได้ไหมแบบออกเลยอะ แบบถังลับมาเลยครับ ใช้สูตรก่อน2รอบที่3รอบนี้แหละครับ เปิด โอ้โหทองไม่มาด้วย อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน เรียบร้อย โอเคครับก็ แน่นอนว่า การันตีไปตามระเบียบนะครับกับตู้ขุมวิญญาณของถังลับนั่นเอง อ่ะโอเคใครที่กำลังอยากหาตัวขุมวิญญาณของถังลับไว้ใช้เนี่ยถือว่ามันค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งทำให้ถังลับเนี่ย มันใส่ตัว วิญญาจารย์สำรองนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่แหวนไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้ค่าพลังนั้นมาด้วยให้กับถังลับนะครับก็ใครที่กำลังหาอยู่นะครับก็อยากให้สุ่มตู้นี้ไว้นะเพราะว่าอย่างที่เห็นคือมันโอกาสออกในตู้อื่นหรือว่าตู้แบบอัญเชิญประจำวันพวกนี้มันค่อนข้างยากจริงๆฉะนั้นก็ ถ้าใครมีงบก็สุ่มไว้เลยครับ คุ้มแน่นอนนะแล้วก็ แน่นอนว่าต้องเป็นตัวที่แบบว่าที่เราเล่นอยู่ด้วยนะถ้าเกิดว่าสุ่มมาแล้วไม่ได้เล่นมันก็ไม่คุ้มนะครับตัวนี้ อ่ะโอเคแต่ว่าผมเนี่ยได้เล่นแน่นอนครับสำหรับถังลับตีสายซับแบบตึงๆเลยนะ โอเคครับประมาณนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ใครที่จะสุ่มตู้นี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับขอให้ได้แบบว่าขุมวิญญาณถังลับเนี่ยรัวๆหลายๆตัวเลยนะครับ โอเคไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกุลลักครับทุกคนไปแล้วครับ